กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกมีหมาป่าตัวหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าชอบหลอกลวงสัตว์อื่นเพื่อให้ได้สิ่งที่ตนต้องการ หมาป่าตัวนี้มักจะทำให้สัตว์อื่นเชื่อถือและไว้วางใจ ก่อนที่จะใช้วิธีหลอกลวงพวกมัน วันหนึ่งหมาป่าเห็นลูกแกะตัวเล็กที่กำลังดื่มน้ำที่ลำธาร มันคิดว่าลูกแกะตัวนี้ดูอ่อนแอและอาจหลอกลวงได้ง่าย หมาป่าจึงตัดสินใจเข้าไปหาลูกแกะเพื่อวางแผนบางอย่าง หมาป่าพูดกับลูกแกะว่า "เจ้ากำลังทำให้น้ำขุ่น ข้าดื่มน้ำจากลำธารนี้และเจ้าได้ทำให้มันไม่สะอาด" ลูกแกะหันมาตอบว่า "ข้าแค่ยืนดื่มน้ำไม่ได้ทำให้น้ำขุ่น นอกจากนี้ข้ายืนอยู่ข้างล่างของลำธารน้ำที่ข้าดื่มจึงไม่ไหลไปทางเจ้าหมาป่า" หมาป่ารู้สึกอายเมื่อได้ยินเช่นนั้น แต่มันไม่ยอมแพ้และพูดต่อไปว่า "ข้าได้ยินว่าเจ้าว่าร้ายข้าเมื่อสัปดาห์ก่อน เจ้าต้องได้รับการลงโทษ" ลูกแกะยังคงสงบและตอบว่า "ข้าเพิ่งเกิดเมื่อไม่นานมานี้ ข้าไม่มีทางว่าร้ายเจ้าได้เมื่อสัปดาห์ก่อน" หมาป่ารู้ว่ามันไม่สามารถใช้ข้ออ้างเหล่านี้ได้สำเร็จ แต่มันยังคงหาข้อแก้ตัวอื่นๆ เพื่อที่จะกินลูกแกะมันพูดว่า "ข้าไม่สนใจเจ้าจะต้องเป็นคนผิดอยู่ดี ข้าจะกินเจ้า" ก่อนที่หมาป่าจะทันทำอะไรเสียงคำรามดังขึ้นจากในป่าเป็นเสียงของสิงโตเจ้าป่าสิงโตปรากฏตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว และเห็นหมาป่าที่กำลังจะโจมตีลูกแกะ สิงโตกล่าวว่า "หมาป่าเจ้ากำลังจะทำร้ายผู้อ่อนแอและผู้บริสุทธิ์ ข้าจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น" สิงโตจึงไล่หมาป่าออกไปจากลำธาร และช่วยชีวิตลูกแกะเอาไว้ นิทานนี้สอนให้เรารู้ว่าการใช้เล่ห์ลวงและความไม่ซื่อสัตย์เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายและการปกป้องผู้อ่อนแอและผู้บริสุทธิ์เป็นสิ่งที่สำคัญเสมอ